สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เปิดไข่กัน ไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรครับ แต่ตอนที่ผมไปซื้อมาเนี่ย เขาบอกว่าข้างในจะเป็นรถเล็ก มีรู เราจะมาเปิดกัน ลุ้นกัน อยากให้เป็นรถปอร์เช่สีดำ สีด้าน เปิดประตูได้ มาเปิดกันเลยดีกว่า อย่ารอช้า 3 2 1อุ้ยเปิดยากจังวะ โอ้โห รถอะไรของมันวะ แม่ย้อย เก็บก่อน ปึ๊บ อันนี้มา ใส่ไว้ตรงนี้ ดูฮะ นี่ กระจกมาใส่ไว้ตรงนี้นี่ ใช่ปะวะ ทำไมมันใส่ไม่ได้วะเนี่ย แล้วเราก็ ลืมใส่ล้อ จึ๊บ ใส่ล้อเสร็จ นี้ปิด นี่ปิด ปิดยังไงวะเนี่ย ผิดด้านปะวะ น่าจะผิด ขออภัยครับ ผิดด้าน เละเละ เอ้ย ล้อ ได้แล้ว เป็นคล้ายๆโครงรถ นี่ ชึบ แล้วเราก็เอาโครงของมันมาใส่เลย เออ ปุ๊บ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป เย้ เสร็จแล้ว สุดยอดจริงๆ ก็รถก็เฟียวใช้ได้ เขาบอกว่า รถเรืองแสงในที่มืดได้ ตกแต่งลวดลายรถด้วยสติกเกอร์น้ำที่แถมมาด้วย ทำไมกูไม่ได้สติกเกอร์น้ำวะ สงสัยเขาติดมาแล้ว ข้างหลังเขาบอกว่ารถรุ่นนี้สามารถถอดด้วยกุญแจและประกอบใหม่ได้ พร้อมกับฟังก์ชันพิเศษเรืองแสงและตกแต่ง ลวดลายได้ในบางรุ่น ก็ไม่รู้นะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษหรือเปล่า หรือที่เรียกว่ารุ่น limited เราไม่อยากจะถอดแล้วขี้เกียจถอด ก็ จบกับการรีวิว การ เปิดไข่รถกันแล้ว ก็วันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย